ค่ะวันนี้นะคะครูจะมาสาธิตวิธีการผูกราวบันไดนะคะ ซึ่งราวบันไดนะคะก็จะมี วิธีการทำนะคะ ก็คือเราจะมาร์กจุดไว้ก่อนนะคะว่าเราจะแบ่งช่วงบันไดว่างแค่ไหนนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะใช้วิธีการนับช่วงนะคะ ก็คือมันจะมี1ดอกนะคะที่หัวบันไดนะคะที่หัวบันไดนะคะ แล้วก็นับขึ้นไปนะคะ1 2 3แล้วครูก็ผูกลวดไว้นะคะ แล้วก็1 2 3แล้วผูกลวดไว้นะคะ ก็จะ ช่วงก็จะเท่าๆกันนะคะ ก็จะผูกเรื่อยไปนะคะ วิธีการทำนะคะ วันนี้เราจะใช้ผ้าทั้งหมด2สีนะคะคุณครูใช้เป็นผ้าซับในนะคะ วันนี้ใช้เป็นผ้าซับในนะคะ2สี วิธีการผูกนะคะ ก็จะใช้ เทคนิคการผูกดอก ทานตะวันนะคะ แล้วก็ทำเป็น เฟื่องนะคะ2สีซ้อนกันนะคะ มาเริ่มทำกันเลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะ นำผ้าสีขาวนะคะ ทำเป็นเกสรด้านในนะคะ ทำเป็นเกสรด้านในนะคะพับนะคะ สลับกับกลีบเหมือนเดิมนะคะพับสลับนะคะ พับ นะคะ แล้วก็ พับนี้นะคะ แล้วก็วางลงไปนะคะ วันนี้เราจะทำเกสรด้านในตรงกลางนะคะ3ดอกนะคะ เราจะทำเกสรเราจะทำดอกใหญ่นิดนึงนะคะ ดอกใหญ่นะคะ เราก็จะทำเกสรใหญ่นะคะ ประมาณ3กลีบ ดังนั้นกลีบรอบนอกนะคะ เราก็จะใช้ทั้งหมด9กลีบนะคะ เกสรนะคะ ทั้งหมด3กลีบนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอา3กลีบนี้นะคะ มามัดด้วยกันนะคะ โดยเอากลางลวดนะคะ เอาลวดเนี่ยมาค่อม ที่กลีบที่1นะคะ ค่อมที่กลีบที่1นะคะ แล้วก็ เอาออกมาทั้งด้านหลังนะคะ แล้วก็เอาลวดอีกเส้นหนึ่งเนี่ยมามัด เข้าด้วยกันนะคะ ทั้ง3กลีบนี้ก็จะกอดอยู่ด้วยกันนะคะ แล้วก็ทิ้งปลายลวดนี้ไว้ก่อนนะคะ ค่ะ เมื่อเราได้เกสรเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำลวดมาอีก1เส้นนะคะ แล้วก็พับนะคะ แล้วก็ทำการบิดให้เป็นห่วงลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ กางออกนะคะ แล้วก็เอาห่วงไว้ด้านหลังของ ดอกนะคะ แล้วก็มาผูกตรงโคนดอกนะคะ เพื่อที่เราจะทำกลีบ รอบรัดเกสรรอบนอกนะคะ บิดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็นำผ้าสีชมพูนะคะ ที่เราจะมาทำดอกรัดนะคะ พับสลับซ้ายขวานะคะ พับทบนะคะ ประมาณ1คืบมือหรือประมาณ5นิ้วนะคะ แล้วก็วางทาบไปเลยนะคะ แล้วเราก็ทำแบบนี้นะคะ รัดนะคะ แล้วบิดให้แน่น นะคะทำซ้ำแบบนี้นะคะ ทั้งหมด9กลีบนะคะ ทำเลยนะคะ 2กลีบนี้กลีบที่4ค่ะ 5ทุกกลีบนะคะ จะต้องพับสลับซ้ายขวาอย่างนี้ทุกกลีบนะคะ เพื่อให้ง่ายต่อการคลี่ดอกในลำดับถัดไปนะคะ ดอกก็จะได้สวยนะคะ ถ้านักเรียนรวบมาแบบนี้เลย คือไม่ได้คลี่ไม่ได้พับนะคะ เวลานักเรียนคลี่กลีบอะกลีบนักเรียนจะดึงไม่ออกแล้วดอกมันก็จะไม่สวยนะคะ ดังนั้นสำคัญมากนะคะ การที่นักเรียนจะพับสลับซ้ายขวาแบบนี้ทุกกลีบนะคะ ทำไปเรื่อยๆจนครบจำนวนที่เราต้องการนะคะ นะคะลองเช็คนะคะว่าครบหรือยัง 1 2 3 4 5 6 7 8 9นะคะ เราได้กลีบทั้งหมด9กลีบแล้วนะคะ ด้านในจะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านในจะเป็นแบบนี้นะคะ พอนักเรียนได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนจับนะคะ วนแบบทวนเข็มนาฬิกานะคะ ก็คือวนไปทางซ้ายมือนะคะ วนไปเลยนะคะ จับวนไปเลย นะคะ จับวนไปเลย ปลายของลวดที่เหลืออยู่ฝั่งนี้นะคะ นี่นะคะ จะขึ้นไปรัดที่ ห่วงที่นักเรียนทำทิ้งไว้ด้านหลังตั้งแต่ตอนแรกนะคะ รัดให้แน่นเลย นะคะ รัดให้แน่นเลย แล้วก็จะมีปลายลวดที่เหลือจากการทำเกสรที่เราทิ้งเอาไว้ก็เอามารวบรวมกันไปหมดเลยนะคะ แล้วก็ม้วนเก็บ ลวดให้เรียบร้อยหรือไม่ก็ตัดไปได้เลยนะคะ แล้วก็ดึงค่ะ ทีนี้เรามาทำการจัดนะคะ ให้ดอก นะคะ ให้เกสรอยู่ตรงกลางนะคะ แล้วให้ดอกสีชมพูรอบนะคะ แล้วก็ทำการคลี่ดอกให้เรียบร้อยนะคะ จัดทรงให้กลมนะคะ และคลี่ดอกให้สวยงามค่ะ ต่อไปก็คลี่กลีบนะคะ เราก็จัดดอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาทำระย้านะคะ วันนี้คุณครูจะทำระย้า2ชั้นนะคะ2ชั้นนะคะ เริ่มจากครูจะทำสีขาวนะคะ ชั้นที่1แล้วก็ทำสีชมพูชั้นที่2นะคะ เราเตรียมลวดนะคะ ขนาดประมาณ60เซนนะคะนะไว้2เส้นนะคะ วิธีการทำนะคะ ก็จับ ผ้าสีขาวก่อนนะคะ พับ สลับซ้ายขวานะคะ แล้วก็วัดนะคะ ประมาณ1ข้อศอกเรา ประมาณ1ข้อศอกเรานะคะ อันนี้คือความยาวตั้งแต่โคนดอกจนถึงตรงนี้ประมาณ1ข้อศอกของ1ข้อศอกมือเรานะคะ เสร็จแล้วเราก็พับต่อนะคะ แล้วก็ตลบปลายผ้าขึ้นไปนะคะ ตลบปลายผ้าขึ้นไปนะคะ ให้ถึงโคนดอกข้างในเลยนะคะ ทีนี้ตรงนี้ค่ะ เป็นจุดที่เราจะใช้ลวดมัด นะคะ มัด เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะยกผ้าขึ้นไปนะคะ ลวดนะคะ กลาง ซ้ายกับขวานะคะ แล้วก็ไปรัดด้านหลังของดอก นะคะ รัดด้านหลังของดอก นะคะ แล้วก็เก็บปลายลวดให้เรียบร้อยด้วยนะคะ เดี๋ยวพอเสร็จงานแล้วเดี๋ยวพอทำเสร็จเราก็จะมาไล่เก็บปลายลวดอีกรอบหนึ่งนะคะ ทีนี้เราได้แล้วนะคะ1ชั้น นะคะ ต่อไปเราก็จะมาทำชั้นที่2ค่ะ เป็นผ้าสีชมพูนะคะ แต่ชั้นที่2เราจะ ความยาวเนี่ยจะสั้นกว่าผ้าสีขาวที่เราทำไว้นะคะ เราก็กะว่าประมาณนี้ว่าเราต้องการให้มันสั้นกว่าประมาณนี้นะคะ เราก็พับเอามือจับไว้นะคะ แล้วก็ตลบปลายขึ้นไปค่ะ ว่าประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็มัด ทำเหมือนเดิมค่ะ ตวัดปลายผ้าขึ้นไปนะคะ แล้วลวดนะคะ กลางซ้ายขวานะคะ แล้วก็ขึ้นมามัดที่ ด้านหลังของดอกนะคะ มัดให้แน่นเลย นะคะ แล้วก็ลวดทั้งหมดเราจะพับเก็บให้เรียบร้อยนะคะ ถ้ายาวเกินไปเราสามารถตัดได้นะคะ แล้วเราก็มาจับ นะคะ อีกครั้งหนึ่งให้เรียบร้อย โอเค ค่ะ ต่อไปเราจะมาทำเฟื่องนะคะ เราจะมาทำเฟื่องนะคะ เราก็จะดึงผ้านะคะ สีชมพูขึ้นมาก่อนนะคะ ทีนี้วิธีการดึงคุณครูได้แนะนำไปแล้วนะคะ คือดึงผ้านะคะออกมา ผ้ามันจะมีสองฝั่งใช่ไหมคะ ดึงผ้าฝั่งที่หนึ่งนะคะ ให้ แนบไปกับตัวราวบันไดนะคะ ให้พอดีตรงจุดที่เรามาร์กเอาไว้ ตรงนี้คุณครูได้ผูกลวดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ และอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เราก็จับนะคะ สลับซ้ายขวานะคะ สลับซ้ายขวานะคะ ให้ตกท้องช้างนะคะ ลักษณะให้ตกท้องช้างนะคะ ถ้าจับขึ้นมาแล้วมันยังท้องช้างไม่มากนะคะ เราก็ ดึงให้เฉียงออกอีก นะคะ แล้วก็จับสลับซ้ายขวานะคะ ให้ผ้าตกท้องช้างนะคะ ลักษณะแบบนี้นะคะ ลักษณะแบบนี้นะคะ เมื่อได้ตามที่เราต้องการแล้ว เราก็ใช้ลวดนะคะ มัดเอาไว้ ใช้ลวดนะคะ มัดเอาไว้ นะคะ และทำอีกสีหนึ่งนะคะ ก็คือสีขาวนะคะ ทำอีกสีหนึ่งนะคะ จับชายผ้าขึ้นมา สีที่สองจะอยู่ด้านล่างนะคะ จะอยู่ล่างสีแรกนะคะ แล้วก็พับสลับซ้ายขวาเช่นเดิมนะคะ นะคะ แล้วก็ลองเช็คดูนะคะว่าตกท้องช้างเรียบร้อยไหมสวยไหมนะคะ ถ้าโอเค ถ้าเรียบร้อยแล้วสวยแล้วนะคะ เราก็ผูกได้เลย นะคะ เรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็จะมาทำดอกต่อไปได้เลยนะคะ ดอกนะคะเราจะใช้ลวดเส้นเดิมนะคะลวดเส้นเดิมที่เราเหลืออยู่นะคะ เราจะทำเกสรนะคะ ทั้งหมด3กลีบนะคะ ทำเกสรทั้งหมด3กลีบเราทำดอกเช่นเดียวกับดอกแรกที่ครูได้ทำการสาธิตไปนะคะ ก็เริ่มจากทำเกสร3กลีบก่อนนะคะ ขึ้นมานะคะ ถ้านักเรียนปฏิบัติงานเป็นกลุ่มนะคะ นักเรียนก็1คนจับผ้าอีก1คนก็คอยจับกลีบด้านบนให้เพื่อนนะคะ เพื่อให้งานมันทำงาน เพื่อให้การทำงานมันสะดวกมากยิ่งขึ้น เสร็จแล้วนะคะ เราเอาปลายลวดนะคะ ปลายลวดที่เหลือนี่นะคะ มันจะได้ทั้งหมด3กลีบถูกต้องไหม1 2และ3เราจะนำปลายลวดข้างหนึ่งนะคะมารัดที่กลีบแรกนะคะ แล้วก็บีบให้ กลีบทั้ง3กลีบเนี่ย เข้าหาด้วยกันหรือกอดกันอยู่นะคะแล้วเราก็เอาปลายลวดเนี่ยมามัด ให้ติดกันอีกทีหนึ่ง นะคะเกสรก็จะกอดกันเป็นก้อนแบบนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ ต่อไปนะคะก็จะมาทำ กลีบรอบนอกนะคะก็เตรียมลวดเช่นเดิมนะคะ ความยาวประมาณ150เซนวันนี้นะคะใช้ประมาณ150เซนก็จะพอดีกับจำนวน9กลีบที่เรา ได้ทำนะคะแต่สมมุติว่าถ้าเราตัดลวดสั้นไปแล้วเดี๋ยวคุณครูจะสาธิตวิธีการต่อลวดให้นักเรียนดูอีกรอบนึงนะคะวิธีการนะคะบิดให้เป็นห่วงอย่างนี้นะคะแล้วก็ไว้ด้านหลังเหมือนเดิมนะคะแล้วก็มารัดที่คอดอกนะคะซึ่งเราทำเกสรเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ดึงผ้าสีชมพูนะคะขึ้นมา ดึงผ้าสีชมพูขึ้นมานะคะโดยลวด2เส้นนี้ให้ดู2เส้นนี้นะคะ ลวด2เส้นนี้นะคะเราจะดึงผ้าสีชมพูเนี่ยขึ้นมาอยู่แนวเดียวกับผ้าสีขาวโดยเราจะเอา ลวดนะคะเส้นนี้นะคะ อ้อม นะคะอ้อมหลังผ้าสีชมพูบิดผ้าสีชมพูขึ้นมานะคะแล้วเราก็มัด อีกครั้งหนึ่งทีนี้เนี่ยผ้าเนี่ยจะมาอยู่ระดับเดียวกับผ้าสีขาวผ้าสีชมพูเนี่ยนะคะจะมาอยู่ระดับเดียวกับผ้าสีขาวเราก็สามารถทำกลีบต่อไปได้เลย เห็นไหมคะ ก็ทำต่อไปได้เลย ทำไปอย่างนี้นะคะทั้งหมด9กลีบนะคะ1 2 3นะคะ4นะคะเมื่อกี้คุณครูแจ้งไปแล้วคุณครูใช้ลวดสั้นเพื่อที่จะต่อลวดให้นักเรียนดูนะคะว่าวิธีการต่อลวดเป็นอย่างไรนะคะเมื่อลวดสั้นนักเรียนเก็บลวดให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็เอาลวดอีกหนึ่งเส้นนะคะ มานะคะวางที่กลีบสุดท้ายที่นักเรียนเพิ่งทำเสร็จไปนะคะแล้วก็ดึงปลายลวดให้มันเท่ากันนะคะแล้วก็ บิดอีกหนึ่งครั้งนะคะเป็นการเตรียมลวดนี่คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนักเรียนก็สามารถทำกลีบ ต่อไปได้เลยนะคะ อันนี้ดอกที่2เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปเราจะมาทำช่วงต่อไปนะคะ ถ้าเราทำในลักษณะพื้นที่ที่มันสูงขึ้นนะคะเราก็ขึ้นมาทำด้านบนก็ได้นะคะวิธีการก็ ลักษณะวิธีการก็ทำคล้ายกันนะคะก็ดึงผ้านะคะ ดึงผ้านะคะข้างหนึ่งตึงนะคะ แล้วก็อีกข้างหนึ่งเราก็ค่อยๆจับสลับซ้ายขวานะคะขึ้นมา ให้ตกท้องช้างนะคะ แล้วเราก็รัดด้วยลวดนะคะ ซึ่งลวดเราได้ทำการมาร์กจุดตำแหน่งไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ สีขาวก็เช่นกันค่ะ ใส่ผ้านะคะ ผ้าสีขาวจะอยู่ด้านหลังของผ้าสีชมพูนะคะ แล้วก็จับไว้นะคะ แล้วก็เอาอีกมือหนึ่งนะคะ ค่อยๆจับปลายขึ้นมานะคะ ทีนี้เราก็ดูนะคะว่ามันตกท้องช้าง ตามที่เราต้องการหรือเปล่านะคะ เสร็จแล้วเราก็มัดนะคะ ค่ะแล้วเราก็ทำดอกถัดไปนะคะ ถ้าไม่แน่นนะคะนักเรียนสามารถที่จะมัดลวดอีกรอบนึงนะคะ ดึงให้จุดมันอยู่กับที่นะคะ ไม่เคลื่อนไปเคลื่อนมานะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันนะคะว่าพอเสร็จแล้วจะเป็นยังไงค่ะ ค่ะนี่เราก็ พับ จับจีบมาได้สักช่วงหนึ่งแล้วนะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็มาเก็บความรายละเอียดนะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะก็จะประมาณนี้นะคะ